สวัสดีครับ ผมชื่อปราโมทย์ พรหมรักษ์นะครับรหัสนักศึกษา สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า ไม่ใช่จำได้นะฮะพอดีบังเอิญค้นเจอบัตรนักศึกษาเก่าจบคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับรุ่นที่ ยี่สิบแปด ปัจจุบันนี้จริงๆแล้วทางเราเองเราเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับลิฟต์นะครับก็มาก่อตั้งบริษัท อี ซี จี Corporation ขึ้นมาโดยร่วมกับเพื่อนนะครับซึ่งจบจากลาดกระบังเหมือนกัน สิ่งที่ผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับในในการที่ได้มีโอกาสไปเรียนที่ลาดกระบังก็คืออาจารย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราไม่กดดันเพราะมาเรียนลาดกระบังเนี่ยคืออาจารย์ทุกคนกับนักศึกษานี่คือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือความประทับใจที่ที่เราเราเราได้เรียนที่นั่นครับผม สถาบันครบรอบ หกสิบ ปีนะครับถือว่าสถาบันเราก้าวไปอย่างรวดเร็วมากนะครับสมัยก่อนเนี่ยมีตึกสูงไม่ ไม่มากมายนะฮะประมาณห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นนะกันแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าครบ หกสิบ ปีมาเนี่ยสถาบันเราก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับคณะต่างๆมีหลากหลายขึ้นเยอะครับผม ตอนนี้สถาบันเราเราก้าวถึงไปถึงขั้นนี้นะครับผมคิดว่าต่อไปคณะแพทย์เอ่ยหรือต่างๆเนี่ยก็น่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับทางสถาบันได้ในฐานะที่เราเป็นศิษย์เก่าเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนสถาบันอย่างเต็มที่ตามกำลังความสามารถนะครับที่จะทำได้ครับผม ข้อดีของเราก็คือเราปฏิบัติและเราปฏิบัติได้จริงแล้วยิ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับนักศึกษาควรจะทำงานเป็นตั้งแต่เราเรียนด้วยซ้ำเช่นพวกโปรแกรมต่างๆพวกคอมพิวเตอร์ไม่ใช่มาถึงปั๊บต้องมาหัดใช้คอมพิวเตอร์อีกสามเดือนสี่เดือนเหมือนสมัยก่อนเพราะนั้นน้องๆรุ่นใหม่มันจะต้องทำงานได้แล้วก็ต้องทำงานเป็นเลยแล้วก็ไม่เป็นภาระขององค์กรนะครับผมฝากเลยนะครับว่าน้องๆที่จบมาใหม่ๆเนี่ยอย่าเลือกงานผมว่านะครับคนเราทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะพูดเสียงดังได้เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้เราพูดเสียงดังปั๊บความน่าเชื่อถือมันก็จะไม่มีปัจจุบันนี้ผมว่าเด็กดีขึ้นกล้าแสดงออกกล้าที่จะทำงานกล้าที่จะพูดคุยผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ๆหรือเด็กจบรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนว่าเขาควรจะเป็นอนาคตของชาติได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่จบจากลาดกระบังทุกคนตรงนี้เราเราเรามั่นใจนะครับว่าเขาสามารถจะเป็นอนาคตของชาตินะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ดีของสังคมได้คนนะครับถ้าเกิดไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมผมมีความเชื่อว่าเหมือนกับเขาได้ช่วยประเทศชาติหรือช่วยสังคมทางอ้อมอยู่แล้วครับผมก็ขอฝากน้องๆไว้ประมาณนี้ครับผม